ท่านต่อไปนะคะขอเรียนเชิญคุณภูวดิตรุ่งเลิศสกุลค่ะ
ผมรับแทนเลยครับ ไม่อยู่ครับ
ขอเรียนเชิญเลยนะคะเป็น Platinum Member ของเรานะคะอยู่กันยาวๆค่ะ เรียนเชิญค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ
ไปได้ ไปได้
ค่ะและสำหรับท่านต่อไปนะคะขอเรียนเชิญท่านสจทันอสุวรรณนะคะ สวนะคะไม่ได้อ่านตามลายมือนะคะขออภัยด้วยค่ะท่านสวทันอสุวรรณนะคะขอเรียนเชิญค่ะ
สมาชิกวุฒิสภา เชิญผู้แทนเชิญผู้แทน
ค่ะท่านสวอยู่ไหมคะ ขออนุญาตเรียนเชิญตัวแทนก็ได้นะคะที่มาด้วยกันนะคะขออนุญาตเรียนเชิญรับของที่ระลึกนะคะแทนคำขอบคุณ จากคุณหวังด้วยนะคะ ค่ะงั้นในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตข้ามไปท่านต่อไปนะคะขอเรียนเชิญเจ๊เล็กนะคะเพชรบุรีค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ผู้แทนสวมานะครับผู้แทน
ขอเรียนเชิญผู้แทนสวก่อนนะคะขอเรียนเชิญเลยค่ะ ค่ะเจ๊เล็กค่ะเจ๊เล็กค่ะอยู่ไหนเอ่ยคะเจ๊เล็กค่ะเจ๊เล็กเพชรบุรีนะคะขอเรียนเชิญเลยนะคะ ก็มีผู้ช่วยนะคะช่วยนำทางมาด้วยตอนนี้นะคะเรียนเชิญเลยค่ะ และท่านต่อไปนะคะขออนุญาตเรียนเชิญเลยนะคะคุณบอยปราณบุรีค่ะ ตรงนี้เลยค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ ค่ะขอขอบคุณนะคะสำหรับ member ทุกท่านเลยนะคะแล้วก็ขอให้มีความสุขกับการใช้บริการที่ Insomnia นะคะในช่วงนี้นะคะขอเสียงปรบมือให้กับคุณหวังสุทัศน์เพชรตระกูลนะคะขอกราบขอบพระคุณค่ะเอาละค่ะในช่วงนี้นะคะขอเรียนเชิญทุกท่านเพลิดเพลินนะคะแล้วก็มีความสุขกับช่วงเวลาต่อไปของค่ำคืนนี้นะคะขอให้มีความสุขทุกท่านค่ะ
บอยปราณบุรีมานี่แล้ว
คุณบอยนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะคุณหวังขอเรียนเชิญอีกรอบนะคะเรียนเชิญเลยค่ะ บุคคลสำคัญของเราอีกหนึ่งท่านนะคะคุณบอยนะคะขอบพระคุณมากค่ะเอาละค่ะในช่วงนี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านนะคะเพลิดเพลินและมีความสุขกับช่วงเวลาที่เหลือของคืนนี้นะคะกับที่นี่นะคะ Insomnia นะคะช่วงนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ